สวัสดีครับผมสิงห์เท่าครับนี่สิงห์เท่ามี กีตาร์มาแนะนำตัวหนึ่งรุ่น Gibson รุ่น Standard นะครับ ปี 2002 ตัวนี้จะมีเป็นลูกบิดล็อกนะครับลูกบิดล็อกสาย นะครับสภาพค่อนข้างใหม่ฮะเกือบ 100% สภาพค่อนข้างดีมาก PU ก็เป็นรุ่น498 นะฮะ เพื่อนๆคนไหนก็ชอบก็ลองทักทามดูติดต่อที่ร้านคุณไผ่ครับ sound ก็เอกลักษณ์ก็คือ Gibson เลยนะ เสียงค่อนข้างแน่นมากนะ ทั้งตัว bridge ทั้งตัว neck นะค่อนข้าง fret ก็ค่อนข้าง ใช้งานน้อยมากนะตัวนี้แล้วก็ binding ก็หุ้ม fret นะรุ่นของ Standard เขา สำหรับคอคนไหนที่ชอบทรงสไตล์ Les Paul นะผมก็แนะนำฮะลองใช้ดู ถ้าชอบสไตล์เหมือน Gary Moore อย่างนี้ก็ลองเสียงใกล้เคียงมากนะเนี่ย เล่นยาวมากไม่ได้จะติดลิขสิทธิ์นะเสียงเป๊ะเลยอะสไตล์ของ สไตล์ Les Paul แล้วก็ถ้า Gibson ก็ต้องต้นฉบับเลย ใกล้เคียงมากแล้วก็ ราคาก็สนุนน่าจะอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทถ้าลองติดต่อทาง คุณไผ่มิวสิกดูแล้วก็ เป็นยังไงผมลองตามสไตล์นะสไตล์ที่ผมเล่นดูก็เป็นสไตล์ที่ผมเล่น ออกแนวบลูส์เพราะว่า Gibson เล่นแนวนี้ค่อนข้างแบบชัดเจนและดุแต่ว่าไปแล้วมันคือ overall เล่นได้หลากหลายสไตล์ทุกกับทุกสไตล์เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับโอเคสวัสดีครับ